ได้เยอะเลยนะคะ ดอกไม้นะคะ Flädersaft นะคะ ไปทำนะคะ เออดอกไม้พวกนี้นะคะ ภาษาสวีดิชนะคะ เรียกว่า fläderbloom นะคะ Fläderblommor นะคะ เอาไปทำน้ำหวานได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะคะ มันจะหอมอร่อยมากเลยนะคะ น้องๆคะวันนี้นะคะ น้องๆพี่เพื่อนพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะจะพามาทำน้ำหวานนะคะ ที่เข้มข้นนะคะ แล้วก็หอมอร่อยนะคะ จากดอกไม้นะคะ fläderbloom นะคะ fläderblommor นะคะ จะมาทำน้ำหวานที่เข้มข้น แล้วก็เอาไปผสมน้ำภายหลังได้นะคะ อันนี้ก็ชั่งดูแล้วนะคะสองกิโลเก็บมาจากในสวนในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งทำทุกปี แล้วก็เอาไปแจกจ่ายได้นะคะสองกิโลนะคะ ก็ใช้น้ำนะคะ น้ำสองลิตรนะคะ ก็ใส่น้ำตาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ลิตรครึ่งนะคะ ขณะที่กำลัง ทำความสะอาดดอกไม้อยู่ก็ต้มน้ำเลย พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็ลดไฟต่ำลงมาประมาณปานกลางนะคะ สรุปแล้วนะคะ ป้าใส่ไปหมดเลยนะคะ น้ำตาลนะคะสองกิโลนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ น้ำสองลิตรนะคะ เนื่องจากเราจะต้องใส่ดอกไม้ลงไป ก็เลยใช้สองหม้อ ไม่งั้นแล้วมันจะล้น ป้าไม่มีหม้อใหญ่นะคะ ก็สรุปแล้วน้ำตาลสองลิตรต่อน้ำสองลิตร ต่อดอกไม้ สองกิโลนะคะ แล้วก็ มะนาวหั่นบางๆแบบนั้นนะคะสองลูกด้วยกันนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะ ป้าก็ใส่นะคะ citronsyra ลงไปนะคะ ประมาณนะคะครึ่งช้อนครึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งช้อนชาต่อสองลิตรนะคะ ก็ครึ่งช้อนชา ต่อหนึ่งลิตรนะคะ มันก็คือสารกันบูดนั่นเองนะคะ เพราะว่า ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ flädersaft นี่นะคะ มันเสียง่ายนะคะ เพราะว่ามันทำในช่วงฤดูร้อนพอดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปแล้วมันก็จะเก็บไว้ข้างนอกได้นานนะ จน จนตลอดตลอด ช่วงฤดูร้อนนะ ถ้าทำโดยไม่ใส่ แล้วแบบจะดื่มเร็ว หรือแจกเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ใส่ไว้ในตู้เย็นก็ไม่มีปัญหานะ แต่ว่าป้าเลือกที่จะใส่ สารกันบูดเข้าไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ใส่เยอะ แล้วก็มันก็จะเก็บได้นาน ถึงแม้ว่าเราไม่ได้แจกจ่ายเพื่อนเราก็เก็บเอาไว้ ด้วยอุณหภูมิข้างนอกได้นะคะ ตอนนี้น้ำกับน้ำตาลก็เดือดแล้วนะคะ ในหม้อนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟนะคะน้องๆค่ะ ปิดไฟ พอเกล็ดปุ๊บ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 แบบนั้นมันหายไปนะคะ นะคะรอก่อนนะคะ แล้วก็จัดการเลยนะคะเราไม่ต้มมันนะคะดอกไม้นะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะน้องๆค่ะเพื่อนๆพี่ๆค่ะ ใส่ลงไปเลย นะคะใส่ลงไปแต่ไม่ต้มมันนะคะ คือจะใช้ความร้อนนะคะให้มันดูดซึม ดอกไม้นะคะเข้าไปโดยที่เราไม่ไปต้มมันนะคะ นะคะแล้วก็ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ใส่มะนาวไปนะคะอย่างเท่าๆกัน นะคะแล้วก็ กดให้จม กดให้จมแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้พอมันเย็นแล้วนะคะก็ไปใส่พอมันปิดฝาไว้นะคะให้มันเขาเรียกอะไรดูดซึมนะคะ ดูดซึมแล้วก็ปิดฝาไว้พอมันพอหม้อเย็นปุ๊บนะคะก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะทั้งหม้อเลยนะคะ ให้มันดูดซึมนะคะข้ามคืนนะคะแล้วเสร็จแล้วคืนรุ่งขึ้นก็เอามากรองออกมันจะเป็นอะไรที่แบบ หอมหวานแล้วก็ มีน้ำน้ำหวานที่อร่อยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะเพราะมันยังร้อนอยู่พอมันหายร้อนแล้วนะคะก็เอาไปใส่ตู้เย็น พอมันเย็นปุ๊บนะคะ เออวันรุ่งขึ้นนะคะก็กรองเออมะนาวกับดอกไม้ออก ก็เป็นอันเสร็จแล้วก็ใส่ขวดปิดผนึกไว้ให้แน่น ทีนี้เอ่อ Flädersaft นะคะมันก็อยู่ในตู้เย็นนะคะเออ หนึ่งคืนกับอีกสองวันนะคะวันนี้ก็จะมากรองออกนะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่จะใส่เอ่อน้ำหวานนะคะก็เอาไปล้างด้วยน้ำร้อนนะคะน้ำร้อน ทั้งฝาทั้งทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ที่จะตักที่จะใช้แล้วก็เอาเอาไปลงในน้ำร้อนเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะป้าก็กรองด้วยนะคะกรองด้วยถุงคล้ายๆกับถุงกาแฟนะ <laughs> คนอื่นอาจจะมีอุปกรณ์ดีกว่าป้านะคะแต่ว่าป้ามีแค่นี้นะคะ ก็ใครมีอะไรก็ใช้ไปนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แบบ เออ เป็น เป็นมืออาชีพนะคะ เนี่ยก็กรองนะคะตักกรองไปนะคะกรองไป โหกลิ่นมันหอมมากเลยนะคะ ทีนี้นะคะน้ำหวานนะคะมันจะแบบมันจะกรองที่กรองอันนั้นนะถึงแม้เราจะกรองนะมันก็ไม่ละเอียดเท่ากับการกรองด้วย เออ เขาเรียกอะไรกาแฟนะป้าชอบมากเลย มันเป็นอะไรที่แบบ เออ ไม่มีผงไม่มีอะไรเลย ไม่มีติดไม่มีอะไรตามเลยกรองได้ดีมากเลยนะคะ เออหลังจากกรองแบบเขาเรียกอะไรอะ กรองหยาบๆมาแล้วก็มากรองแบบ ละเอียดถี่ถ้วนอีกทีหนึ่ง มันจะออกมาเป็นน้ำที่แบบใส นะแล้วก็ตะกอนมันก็จะตกค้างอยู่ที่เอถุงกาแฟ ที่กรองกาแฟนะ เป็นอะไรที่ไม่ยากเย็นง่ายมากเลยเห็นไหมคะน้ำออกมาจะแบบ เหมือนกับบริสุทธิ์มากเลยนะคะ เสร็จแล้วพอมันเต็มแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะไม่ไหลใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนขวดนะคะ เปลี่ยนเพราะว่า เปลี่ยนแล้วก็เทนะคะเพราะไม่งั้นแล้วมันจะไม่ไหลนะคะ นะ ทำแบบนี้เรื่อยไป นะคะ นะ